นี่คือเขียดงูนะครับ เนี่ยเขียดงูเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ ลองจับดูดิ มันเป็นเหมือนกบเขียดอ่ะ มันนิ่มๆอ่ะ
มีปากหรือวะ ไม่มีปากมาสิ
หืม
มีปากนะ
มี
มันไม่กัดบ่
ไม่กัดหรอกมันเป็นสัตว์น่ารักด้วย นี่หัวมันนี่นี่ นี่เขียดงูนี่ โอ้ วันนี้พวกผมก็จะพาไปดักหนูนะครับ เพิ่งใส่เมื่อตอนเย็นนะครับ
อุ้ยเหี้ย
โอ้โหจะหัวมันทำไม ดูครับดูเขาเล่นงูนะครับ
นี่ฮะ
มันก็เป็นเหมือนเขียดอ่ะ
ลื่นใช่ไหม มีเมือกนะฮะเมือกมันเหม็นนะ
อืมเหม็น ปะ